มื้อนี้เช้านี้ครับพาพี่พาน้องครับยังเอ่ยยังอายสู้ขู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มากินยำหอยแครงน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้องเด้อแม่มาสินจัดหนักครับมื้อนี้บู๊ยเอาตรงสำเนียงพอหน่อยละนี่เนี่ย <laughs> มาครับมา อืม เอาพี่น้องหาเอาใส่เปียกกัน หนาเริ่มแดงเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับผม
สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุผักจ้า
มื้อนี้เช้านี้ครับพาพี่พาน้องครับยังเอ่ยยังอายสู้ขู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มากินยำหอยแครงน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้องเด้อแม่มาสินจัดหนักครับมื้อนี้เทหาดอย่างเดียวครับมื้อนี้วู
บ่แม่นยำเด้ปุ้ย
้ย
บ่ได้ยำ
เอาซ้ำยำมาละคือยำมาละพี่น้องเอ้ยเทหาด เอามาเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับมื้อนี้ ยำหอยแครงเด้อพี่น้องซ้ำยำมาละว่าเทหาดแม่พ่อซ้ำนี่ละค่ำตัวพ่องามครับพี่น้อง
บ่ตัวใหญ่ดอกเนาะ
หัวใหญ่เป่งๆครับหัวแน่นๆครับพี่น้องอ่ะบ่าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องเลยนี่ครับแจ่วปลาร้าสูตรแมงดาของพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับคุยจั่วเลย นี่ครับพี่น้อง หอมไม่ห่วยครับ อืม อืม หอมเจียวแมงดารสชาติบ้านเฮาเลยพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับใส่แมงดาของแท้เด้อพี่น้องมีปีกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับแซ่บเพียงกระปุกห้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องบ่แพงครับสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อ สนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพอน้อยหนึ่งสองสาม หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ แม่เล่าใส่น้อยแล้วก็หัวเต็มเด้อพี่น้องเด้อนี่
เนาะไม่ หัวเต็มพอลอยอยู่เดี๋ยวเอา
โอ้ยน้ำลายไหล หัดสีจำๆจังน้อยครับพี่น้องกินเขาไปนกเอียงกันมาบัดนั้นบัดนั้นพี่น้องทุ่ม มามาครับมื้อนี้
เอาแม่นเฮามาท่วมมันติ
โอ้
มันอยู่นี่แต่ใด
มาเด้อแฟนครับสู่หมองสุบอนครับมื้อนี้ จัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้หอยแครงหอยแครงยำหอยแครงครับพี่น้องบู๊ยเอาตรงสำเนียงพอหน่อยละนี่เนี่ย <laughs> มาครับมา อืม เอาพี่น้องหาเอาใส่เปียกกัน อืมเอาไปนี่ใส่กัน
ว่าอยากกินไว้ไงบ่ได้ก็เลยกิน หาซื้อบ่ได้พี่น้อง ขอแน่เด้อพี่
เอา ไม่ได้บอกแม่มาขอดอก มาครับมา
บ่ได้เสียค่านะ
น้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้อง มีเผ็ดๆจังหน่อยครับ
อันนั้นมันยังแซ่บเผ็ดๆส้มๆ หวานๆ ส้มหัวกุด
นาทีนี้บ่ต้องบอกเบิ่งหยังมันสิเคิบ เนื้อแน่นครับเอาสีหวานๆหน่อย
หอยแครงเพิ่นว่ามีหลายชนิด
ชนิดใดเนี่ย
หลายอย่างค่ะ อันนี้แครงมุมค่ะพี่
หืม
แครงมุม
แข้งมุม
แครงมุม
คือมุมแข้ง อืม
ซดน้ำได้บ่จุ
กินหอยแล้วแรงดีพะนะ
อ่า
อืม ใส่น้อยกับหัวแหน่นได้เป็นน้องหวาน
กินหอยแรงดี กินหลายๆก็แรงน้อย
อืม อืมขาขนาด มาเลยครับอยู่นอกอยู่ไกลอยู่ในประเทศครับพี่น้อง กินยำหอยแครง อืม
สุดเท่านั้น
แบบ มีฟองเขาตา
น้ำผัก
อืม เดี๋ยวมาตะเกียงกันไว้ปวดไปหน่อย อืมหัวเงี้ยแน่นๆครับ อืม
พริกนี่พริกชี้ฟ้าแดงเป็นไงพี่น้อง อืม
ก็สีฟ้าสีดินแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่กับไปหูสั้นท้องร่องความเหมือน หนาเริ่มแดงแล้วพี่น้องเอ้ย
ผักชีใบเลื่อย
เลือดเป็นได้เลย
หืม
ก็ตัดฟืนนะพี่
หืม
อืม
เนี่ยค่ะ มันยังไม่สิถูก
มาเด้อครับ เอฟ ซี สุหมองสุบอนครับพี่น้อง ผู้เขาบ่เบิ่งไม่ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ๆเป็นตาหมูเต็มคำแหมเป็นตาแซ่บ
หอยใหญ่เนาะ โอ้ยอันนี้หลายหน่วยก็สมาใหญ่คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
สดแจ่วเป็นหยังเลย อืม ส่ำตำล่ะพี่น้อง
อืมข้าวหนังสดเจ้านี้เอาผักส่วนเราหน่อย อืม
แม่นเราเอาออกจากเปียกก็สิดีอยู่เนาะ แล้วนั่งแกะอยู่ก็พอแรงแล้วพี่น้อง
สอน
เออ
สอนห่างไปซี่คู่ผมพี่น้องเอ้ย อืม
เอาช้อนอย่างหนา
มาเด้อครับไอโยครับแต่พ่อเอิญดูเราโทรมาเล่นน้ำครับเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย มาเด้อบ่จอย โอ้ <coughs> จะแก่ผ่าสั้นมาเลยพี่น้องเลย อากาศได้พี่น้องเลย อืม เสียงกาไปตะหอมีความสุขแต่พี่น้องอ้าอ้ามัน อืม ส่วนบอกก็บอกน้ำเนี่ย อืม กินอย่างเดียว
กำลังมีความสุขในการกิน
เบิ่งเปลือกอ่ะ โอ้แต่ขนาด
คันเวลาหลายหลายนี่ สินั่งขัดอย่างดีพู้น ขัดหอย
โอ้ลมไม่ไหวครับพี่น้องตอนสีเสาๆสวยๆเด้อพี่น้องเลย
สองหน่วย สามหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย เป็นคำหนึ่ง
อืม
เห็นบ่เห็นบักพริกหลายหลายก็กินได้อยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ อืม
ผู้อันอยากเฮ็ดอัน อิหยังก็ เสริมปากนะ
ฮะ
<laughs> บ่ต้องไปเสริมให้มันยาก
อืม
กินบักพริกเนี่ยล่ะ
ปากโปขึ้นทันทีเลยพี่น้องเอ้ย
จั่ง อันสาวปุ๋ยนี่ก็สิ โปขึ้นคักกว่าเก่าพี่น้อง
อืมอัดหูดังมับเลยนะอืม โปคือเฮ้ย บ่ปีนขึ้น
เอาที่เจ้าของกินได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้เรากินเล่นนี่
ไว้นำมาพี่น้อง มาเด้อครับแฟนครับทางลำพูนพี่น้องสุขุสุขคนแล้วครับ ยำหอยแครงครับพี่น้องตลาดหูพอเพียง
ครับ แต่คือปุ๋ยมั้งนะ
แทบตากเอานั้นละ ที่ตรงลงให้เรา ส่วนเอาหน้ามัน จังว่าสมัครพี่น้องเลย
หน่อย
อืม
ใส่เปียก จังบ่ได้เอาลงไปไกลมือ
เปียกนี่ไปใส่ประโยชน์ได้ต่อได้พี่น้องรีไซเคิล คนละคนนี่ก็ไปขายได้พร้อมนะครับเผาปูนครับพี่น้อง
หมูยา เอาให้ยา
แม่
ยาเผาปูน
ยาที่มากินไข่มดแดงน้ำละพี่น้อง อืม
อืมให้ฟ้าวกินให้ฟ้าวกิน
อืม อืม สาวพี่น้องเลย กินนั่นแหละแต่มาเอียงได้ครับผมอันบ่ได้มากินหมากให้ครับ มาบ่ได้ก็ตื่นคน
มังให้กำลังสุก
มา
หอยแครงมื้อนี้บ่มีเลี่ยนเลยพี่น้อง
เนี่ยมันแสบ
มันเป็นตะตือมา
อืมเนี่ยน่าเตือนแล้วมันแสบ
เด้อพี่น้อง คือหมองคือบอล
ถ้าผู้ใดอยากเอิ้นกินเขาได้อพี่น้อง คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องบ่าวปุ้ยอาจจะ บ่ได้เอิ้นมื้อนี้หรือว่าหมู่รุ่นก็เอิ้นให้เก่าแล้วครับ
ต้องเอิ้นจักมื้อล่ะพี่น้อง
อืม
เหลือหลายอยู่เด้อ ต้องเกลี่ยกับมังน้ำน้ำมัน
นั่นครับ ผู้ว่าปวดนี่มันเป็นสิแปดสี่หาโลที่พี่น้องแกะเปียกออก
หาโล
หาโลเลยเนาะ
อยู่ตลาดหนองแคนพี่น้อง
อืม เอามันถือปุระโลก เกินแล้วยังเศร้า
พุ่นละโลครึ่ง
แม่น
มันจะเป็นสามโล
โอเค ที่ผมมากับมาเลี้ยงสวยจ้อยก็ พลังคนมันกินให้ซีแตกก็หลายแต่ไปดูว่า อีกอย่างไปเลยพี่น้องเลย น้ำมันแซ่บครับ
ไปกินมามันจะเหมือนอีติพุ่น
อืม
เฮียแตงเฮียแตน แป้งแม่นกินแป้งสาวปุยออกหมดเลยพี่น้อง
เกิดเลือดด้วยวันนี้ก็
อาจจะมีบางคำ ขอบ่สุภาพเด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆอย่างเดียวก็ลวงไป
โอ้
บ่ลวงไป
ลงไปใส่
แบบ <laughs> ธรรมศาสตร์เฮาแหม
อืม
ถือใจผู้ใดก็ขออภัย มาณโอกาสนี้เด้อพี่น้อง เพื่อเพิ่นสิเปิดงาน
พอปานจะเปิดงานวัดอะไรเลย เปิดลงไป กินถาทางพี่ กินไปน้ำครับพี่น้องอัพผักลงไปน้ำครับ
มันเศร้ากินนี่เผ็ดดิ
นั่น เมื่อกินกาดมันน้ำกินแต่ใบขึ้นแมงบง ส่วนน้ำพอไหมเนาะ
ไม่ว่ามาแมงบงเขา
หมกปก
คนเอา มาปุ้ย
มันยัง
จะใส่บักพริกหลายแท้ ใส่เราก็บ่กินเอากินอยู่เด้อพี่น้อง
มันก็แพ้ไปน้ำนะครับ <coughs> กินแต่บักพริกครับเลย ลางคนสิถามครับพี่น้องคือบ่หนีจากฮ่มไห้แหน่สิอู้หายากครับฮ่มใหญ่ๆจังซี่พี่น้องฮ่มใหญ่ๆถ้ามานำมีนกหนูปูปีครับมาฮ้องให้ฟังโอ้ยบรรยากาศอีสานบ้านเฮานี่สุดเท่านั้นพี่น้อง
ให้พี่น้องอันคิดฮอด
อ่า
บ้านฮอด ตองเจ้าของ พวงอยู่ไกลได้ยินเสียงนกฮ้อง
ด้วยน้ำตาพังยาวพุ่นแล้ว มันยังติบักพริกเข้าตาครับ
ได้เห็น ได้เห็นการนั่น อยู่การกินการทำมาหากิน คิดฮอดบ้านฮอดจ้ะพี่น้อง
ผู้ลางคนเกิดในกรุงเทพเขาเจ้าก็สิบ่รู้จักปานใดครับ
บอกให้เราเว้าไทยนำแหน่ปนไปนำ
โอ้ ไหนน้อพี่น้องเอ้ย
คือสิเว้ายาก
บ่เคยเว้าไทยจักเที่ย ก็เคยดอกครับแต่ว่าที่มันเว้าบ่แข็งนะครับ
เว้าบ่แข็งแรงเนาะ
นั่น
เว้าไปไสก็สิโปกลงอั่น อีสานคือเก่าพี่น้อง
ขออนุญาตบาดคำเว้าจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิเว้าไทยไปเทิงตกเทิงหยังบางคนเปิดมาพ้อโอ๊ย หน้าจั่งบั้งไฟจูดบ่หมดนี่ไงเว้าไทยแท้คอปฏิว่าคือ <laughs> พ่อสู้คาทางให้ดีไหมพี่น้องบั้งไฟแหม
พี่น้องสิรู้จักบ่
อืม รู้จักคนอีสานบ้านเรา มันยังให้ติคือหมูผักหมูเนี่ย
เผ็ด
นะ เดี๋ยวก็จะกินด้วย
มันแซ่บแหมเว้ย
อืม แล้วจมน้ำลงไปอืม
เป็นผู้เฮ็ดเอง
โอ้ แซ่บครับพี่น้องเขาท่า
ก่อนเราสิ อั่น มากินเราก็ กินนมรองท้องเด้อพี่น้อง
แม่นกินนมแล้วเด้อครับ กินนมกล่องแล้วครับบ่ได้กินนมสด อืม เอาอิ่มไปอิ่มก็บอก
ฮะ กินจนหมดน่ะ
แนวเพิ่นมักเนาะพี่น้องเนาะ
แต่กี้แต่อั่น ท้องอั่น ลูกชายผู้แรกนะพี่น้อง ป๊าดกินได้อีหลีเดะ กินได้ไป แต่ก่อนนั้นก็อั่นมักอยู่แล้วแหม
มักไป
แต่เป็นสาว มักบักหอยแครง
เออ
บ่มีเงินแต่ง
อืม บอกแม่ไปขอ
มักกินพี่น้อง มารลูกหั้นมักกินแรง
อืม
ให้กินผู้เดียวสามโลก็ได้
ครับ อืม
ลางคนมันก็กินบ่ได้ สิกินเผื่อบัดนี้
นกครับ
หึ
นก นกมาเฮ็ดรัง
โอ้คืออยู่นาปูรุ่นน่ะ
ครับ อืม น่ารักจัง
นกติตีเด้ปุ้ย
อืม
ฮะ
เป็นหมอลำซิ่งไว้หมดแล้วยังเอายังอยู่ตินกติตี
มันนกแต๊ะ
เจ้มันคนละอันบ่
ๆได้ล่ะ
อืม
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
อืม อืม มาสอยไปแห้งปากโปมาแล้วข้างนอกอืม
อืม
เห็นบ่ อืม อืม อืม
เว้าอิหยังบุ
ครับภาษานก
ฟังไปนำฟังเสีย
เผ็ดจนปากเบี้ยวปากบิด น่ะ บ่ได้บิดเด้อ อืม เอาแล้วพี่น้อง ครับเดี๋ยวนี้ครับ สวยต่อกองเว้น
บ่เหลือดอกปุ้ยก็สิกินหมดอยู่
เจ็บโอ้โหเอาจริงตัวเนี่ย
เอาปุ้ยฝากเลยฝากพี่ฝากน้องเลย
อืม คนสิทาเขาเจ้าอันก็น่ะ
เพียเอาลงเป็นเพียน้ำ
อืม
โอ้แซ่บอีหลีตัว
ส่วนน้ำพร้อมขอทาครับ หาโลเลยพี่น้อง มันเปียกหนึ่งออกพวกมันครับกองยมกลุ่มแล้ว เดี๋ยวทำนี่แหละครับ จะได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้อง หมูมาเบิ่งใหม่ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องหมู่เบิ่งเก่าก็อยู่นำกันไปโดนๆเด้อครับยังเอ่ยอย่าไส้สู่ขู่สู่คนแล้วครับน้องนุ่งมื้อนั้นละเอาอาหน้าปลาน้องนุ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง
หน้า
เออมันเผ็ดอยู่
หน้าฟ้า
สำหรับคลิปนี้ครับยำหอยแครงครับพี่น้องซ้ำยำหลักพี่น้องเลยที่หาจ้างเดียวครับเจียว
น้ำน้ำจิ้มรสเด็ด
รสเด็ดครับพี่น้องสุดยอดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าละครับผมบ่าวปุ้ยจุผักกับแม่วศินครับพี่น้องหรือว่าสาวปุ้ยจุผักครับก้าวก็ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คิวจีฝากกดไลค์กดแชร์นะแม่เด้อพี่น้องเด้อ